อันเช่ไม่รู้อนาคตอเซนซิโอหลังตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอล คาร์โล อันเชล็อตติกุนซือเรอัล มาดริดทีมยักษ์ใหญ่แห่งลาลีกาสเปนได้พูดถึงอนาคตของมาร์โก อเซนซิโอกองกลางตัวรุกเลือดกระทิงดุของทีมที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยนักเตะตกเป็นเป้าหมายของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลอีกด้วย จากรายงานระบุว่ามิเกล อาร์เตต้ากุนซือปืนใหญ่มีความชื่นชอบนักเตะรายนี้ ซึ่งเอเย่นของอเซนซิโอได้เดินทางไปยังลอนดอนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เพื่อพูดคุยถึงโอกาสในความเป็นไปได้ในการย้ายทีมไปยังอังกฤษ สำหรับอเซนซิโอต้องเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนในมาดริดตอนนี้และต้องรอถึงเดือนมีนาคมหรือเมษายน จึงจะตัดสินใจถึงอนาคตอีกครั้งและจากรายงานข่าวระบุว่านักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ต้องการค่าเหนื่อยเพิ่ม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ด้านอันเชล็อตติได้กล่าวถึงอนาคตของเพลย์เมคเกอร์รายนี้ว่า เขาอาจจะอยู่หรือไปก็ได้ แต่ผมไม่ทราบเพราะไม่ค่อยได้สนใจมากนัก และทีมมีความท้าทายหลายอย่างในฤดูกาลนี้ ส่วนเรื่องนั้นแล้วแต่ทางสโมสรจะตัดสินใจ